ชินโซอาเบะ เส้นทางแห่งการเปลี่ยนแปลงและความมุ่งมั่น จุดเริ่มต้นชีวิต ชินโซอาเบะเกิดเมื่อวันที่ 21 กันยายน คศ 1954 ในจังหวัดยามากุจิ ประเทศญี่ปุ่นเขาเกิดในครอบครัวนักการเมือง พ่อของเขาเคยเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศและคุณปู่เคยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร การศึกษาและก้าวแรกสู่การเมือง อาเบะเรียนจบจากมหาวิทยาลัยเซเก และศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยเซาเทิร์นแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา หลังจบการศึกษา เขาทำงานในบริษัทเหล็กก่อนที่จะเข้าสู่วงการการเมือง เส้นทางสู่การเป็นนายกรัฐมนตรี ในปี 2006 อาเบะได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 90 ของญี่ปุ่นในวัย 52 ปี นับเป็นนายกรัฐมนตรีที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ช่วงแรกของการดำรงตำแหน่ง 2006 ถึง 2007 เผชิญปัญหาสุขภาพจนต้องลาออก เรียนรู้บทเรียนสำคัญเกี่ยวกับการบริหารประเทศ ไม่ยอมแพ้ต่อความล้มเหลว การกลับมาอีกครั้ง 2012 ถึง 2020 1. การปฏิรูปเศรษฐกิจ กระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนโยบายการเงินผ่อนคลาย ส่งเสริมการลงทุนและการบริโภค พยายามแก้ปัญหาเงินฝืด 2. การปฏิรูปสังคม ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของสตรีในที่ทำงาน แก้ปัญหาสังคมผู้สูงอายุ ปรับปรุงระบบการศึกษา 3. นโยบายต่างประเทศ กระชับความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกา พัฒนาความร่วมมือในภูมิภาค จัดการความท้าทายจากจีนและเกาหลีเหนือ หลักปรัชญาการทำงาน ไม่มีความสำเร็จใดที่ได้มาโดยง่ายต้องพยายามจนถึงที่สุด บทเรียนจากชีวิต 1. ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบแต่เป็นโอกาสในการเรียนรู้ 2. ความมุ่งมั่นและความอดทนเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จ 3. การมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนช่วยนำทางสู่เป้าหมาย 4. ต้องกล้าตัดสินใจในช่วงเวลาสำคัญ ความท้าทายและการจัดการ ปัญหาสุขภาพที่ต้องต่อสู้ แรงกดดันทางการเมือง วิกฤตเศรษฐกิจโลก การระบาดของโควิด-19 ความสำเร็จที่สำคัญ 1. ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรียาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น 2. นำพาประเทศผ่านวิกฤตหลายครั้ง 3. สร้างการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคม 4. เสริมสร้างบทบาทของญี่ปุ่นในเวทีโลก บทส่งท้าย ชินโซอาเบะแสดงให้เห็นว่าแม้จะเผชิญกับความล้มเหลวหรืออุปสรรคเราสามารถลุกขึ้นสู้และประสบความสำเร็จได้ หากมีความมุ่งมั่นและวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน เขาจากไปอย่างกระทันหันในวันที่ 8 กรกฎาคม 2022 แต่ทิ้งมรดกทางการเมืองและแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหลัง